ขอสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมชื่อว่าเกลือ <coughs> วันนี้จะมาเล่น LINE Ranger กันได้ไม่ใช่ไปเล่น LINE Ranger วันนี้เราจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวเทคนิควิธีการคูณเลข สามสิบเอ็ด ขึ้น สามสิบเอ็ด ขั้นตอนแรกใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากคูณเป็นบวก สามสิบเอ็ด คูณไอ้สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ ได้ หกสิบสอง หกสิบสอง เสร็จแล้วก็เราเอา สามสิบ ไปคูณ สามสิบ ต่อเลย สามสิบ คูณ สามสิบ ได้ เก้าร้อย เอา เก้าร้อย ไปบวกกับ เท่าไหร่วะ สามสิบเอ็ด เออ หกสิบสอง ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสอง เสร็จแล้วก็อะไรต่อวะ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบคำตอบด้วยการ เอาเลขหลังมาคูณกัน หนึ่งคูณ หนึ่งคูณหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง คำตอบที่ได้ก็คือ สองร้อย เฮ้ย เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ไป ต่อไปแล้วก็ไอ้นี่ต่อเลย ต่อไป ต่อไปคือวิธีการคูณเลข สี่สิบเอ็ด อ่ะ เทคนิคนี้ เทคนิคพวกนี้ก็ เฮ้ย ไม่มีโยนไม่กี่เลยดีกว่า เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเอง พอได้ผลนั้นลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ หากิวใครอยู่ดีวะ ต่อไปคือ สี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบเอ็ด เปลี่ยนจากคูณเป็นบวก สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ แปดสิบสอง แล้วก็ สี่สิบ คูณ สี่สิบ ได้ ร้อยหก ได้ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย บวกกับ แปดสิบสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง ตรวจสอบคำตอบด้วยการเลขหลังคูณกัน เลขหลังคูณกัน หนึ่งคูณหนึ่ง เท่าไหร่ ได้ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรวะ หนึ่งพันหกร้อย แป๊บหนึ่ง ใส่คูณสาม อ๋อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อไปเรามาดูที่ ห้าสิบเอ็ด ต่อเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ด คูณ ห้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมเลย เทคนิค เทคนิคนี้ใช้ได้ยัน เก้าสิบเอ็ด ใช่ เก้าสิบเอ็ด มา ห้าสิบเอ็ด บวก ห้าสิบเอ็ด ได้เท่ากับ ร้อยสอง ร้อยสอง แล้วก็ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวกกับ ร้อยสอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหก <coughs> โอ้ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล สภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะกันที่จะมีไอบ้าง ก็ได้เท่ากับสองร้อย สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ สอง สองร้อยหกสิบสอง ตัวสอบคำตอบด้วยการเอาเลขหลังคูณกัน หนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งก็ได้เท่ากับ สองร้อยหก มันสองพัน หกร้อยหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ มา ให้ความรู้เสร็จแล้ว มาเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่า อ่า ฝากกดติดตามแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะครับ ผมจะมีเทคนิคดีๆแบบนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวรอผม หาเทคนิคการคูณเลขร้อยหนึ่งให้ได้ก่อน เออ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมีการวิธีการคูณเลข สามสิบสอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่จับอีลาฟก่อน อีลาฟ อีแดน ไปไหนวะ อีแดน มานี่ เอา ดูไป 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 ซาอุซาบอกเทคนิคดีๆให้ มึงไม่ยอมวันนี้ก็ไอ้นี่อีก ไม่รู้จะทำไงละ เฮ้ย เราจับอีลาฟได้กี่ตัวแล้วนะ อ่ะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่แรกของกูก็ไม่รู้ อ่ะ ที่แรก ไอ ดี แรก ไอ ดี อะไรอะ ไอสลามนั้นอะ ให้ ให้คนอื่นไปแล้ว เนี่ย ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี เรารู้ละ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเวลาว่างอาจจะเล่นสอง ไอ ดี เพื่อหาให้แจก เพื่อแจกอีก เดี๋ยวเอาเท่านี้ไปก่อนตอนนี้ ทำอะไรดีวะวันนี้ จับแดงแล้วกัน เออ ใช่ดิ แล้วก็กล่อง ผมแนะนำให้ซื้อไอ้เจ้ากล่องนี้ นี่ กล่องนี้ แต่ผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่าปั้นแดนอ่ะมันยากอยู่ เพราะว่าไม่มีห้องทดลอง ไหนทดลองเนี่ยไม่มีใช่ปะ แล้วก็จะไปกลุ่มที่ พี พี เอ่อ กดเข้าไปที่จุดแลกเปลี่ยน ซื้อไอ้เจ้ากล่องเนี้ย เนี่ยได้ได้กบห้าดาวมา ผมเอามายัดแดน แล้วก็จะได้แดนมาเล่นตั้งแต่ต้นเกมครับ แล้วก็จะฟาร์มด่านง่ายๆเลย เพราะวิลเลจของไอ้เจ้าแดนอ่ะมันดีมาก ใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ ทำตามเทคนิคนี้ครับ สบายรับรองเลย เก็บแต้มเร็วนาดแบบเรนานาด เพราะว่ามันเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมนะมั้งเนี่ย และอีกหนึ่งตัวที่เก็บง่ายเหมือนกันก็คือนี่มูสเก็ตบอร์ดแต่ด่านมันด่านสุดท้ายเลย อืม ต้องอดทนอะเล่นยาวๆ จะเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีเทคนิคดีๆอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะมาบอกเพิ่มอีก ช่องนี้เล่นทั้งเกมแล้วก็คณิต อืม เรียกได้แต่ฟังว่าให้ทั้งความรู้ แล้วก็สนุกในเวลาเดียวกัน อ่า ให้เรียกผมชื่อ ให้เรียกผมว่าเกลือ ใช่ ไม่บอกชื่อ ต้องเรียกผมว่าเกลือ ในช่องนี้ โอ้ย สภาพร่างกายกู เฮ้ย ชีวิต เออ อาจจะมีเล่น Speed Drifter อยู่บ้างนะ เพราะว่า เออ ก็ต้องเล่นอะ Speed Drifter ก็แฟนเล่นเกม Speed Drifter นี่หว่า เฮ้อ ไม่เล่นแม่งเดี๋ยวงอน มา ไม่น่าพูดเลย เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ ผ่าตัดไอ้นี้ไป เออ เป็น ไอ้นี่ เป็นอะไรวะ ความจำมันสั้นจังวะเนี่ย เป็นไส้ติ่ง อ่ะ เป็นไส้ติ่งอักเสบมันแตก แล้วพอไปไส้ติ่งเสร็จปุ๊บ ไตเสีย ไตเสียเสร็จปุ๊บ ไส้ลำไส้อุดตันเลยต้องไปผ่าตัด ชีวิตนี้โคตรรันทดเลย ไส้ติ่งอันเดียวพาลามไปหมดเลยฮะ ยังดีผมแค่อายุสิบเจ็ด เออ เลยมีโอกาสหายอยู่ อ่า ผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา ใครไปเยี่ยมผมก็ได้นะครับ อ่า แล้วคนถามว่าทำไมไม่มีใครรู้จักผมเลย เพราะหนึ่งเลยนะ ผมเป็นคนที่ความจำไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความเร็วในการคิดมันมหาศาล โธ่ คิดเทคนิคแบบนี้ขึ้นมาได้ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นวันนี้ให้ดูก่อน พอก่อน อ่า จะให้ดูกันว่ามันได้ง่ายขนาดไหนอีราฟ หายใจไม่ออกอีกแล้ว เหนื่อย เหนื่อยง่ายมากเลย พูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถถามผมได้ที่ ไลน์ แล้วก็กลุ่ม ไลน์ ไอ้นี่ ผมจะอยู่กลุ่ม ไลน์ นี้เป็นหลัก เดี๋ยวเปิดให้ดู แล้วใครขอนะ จะแนะนำเกียร์ ใครจะ ผมจะแนะนำเกียร์ทุกๆ ทุกๆหกโมงในกลุ่มไลน์นี้ อืม เนี่ย ผมจะทำอย่างนี้ แนะนำเกียร์ให้อย่างนี้ ใครสนใจก็เข้ากลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ลิงก์มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ใช่ลิงก์ เฮ้ยอยากจะ <coughs> เล่นเกมต่อ นี่ได้ยาไปแล้ว นี่แต้มกบมันเก็บง่ายมากตัวนี้ เนี่ยได้แต้มกบละห้าแต้มแบบง่ายๆสบายๆใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ตัวอื่นนี่แบบโอ้โห หลังแทบจะหักเลยอะ อันนี้ผมยัดกบเอานะ เออ เอาเจ็ดไอสี่ดาวเนี่ย อันสี่ดาวแม็กปุ๊บ ก็ยัดกบห้าดาวเลยด้วยการสุ่มกล่องไอ้นั้น พอดีแต้มมันมีเป็นแสน คนมันรวยอ่ะ คนมันรวยอ่ะ เปิดเรื่อยๆ ให้ใกล้ครบแหละเห็นปะเก็บเก็บแป๊บเดียวตัวนี้เก็บง่ายๆ อ้าวเล่นใหม่ก็ควรจะถึงด่านนี้นะ เล่นให้ถึงด่านนี้ให้ได้อะ ดิ้นรนหน่อยดิ้นรนหน่อย ทนหน่อยทนหน่อย ชีวิตจะได้สบาย ผมไม่ได้เล่นเลยเดือนไอดีนะ เออ ผ่าตัดไส้ติ่งไง เนี่ย อีอีเป็ดอีเวนอีเป็ดอีเวนไอไอไอไตเวน มึงทำให้กูสภาพเป็นอย่างนี้ ไตเวน มันไส้ใช้รูปนี้แม่งเลย เมื่อวานก็นั่งไต่หอคอยขึ้นมาอย่าง <laughs> ลำบาก โอเค จบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ นายเกลือขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ